ดีค่ะ กลับมาพบกับช่องของเราอีกแล้วนะคะ Unicornie Aunna นะคะ วันนี้อันนาจะพาทุกคนมาทำนี่เลยนะคะ นี่นะคะเป็นชุดเดรสน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะสามารถถอดได้นะคะ ชุดด้านในก็สามารถถอดออกมาเล่นกับเพื่อนๆ หรือสามารถนำมา ทำอย่างอื่นได้อีกมากมายเลยนะคะ นี่เลยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มพับนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้กับช่อง Unicornie Aunna ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันนะคะ ไปกัน อุปกรณ์ง่ายๆเลยนะคะ ทุกบ้านอาจจะมีนะคะ นี่เลยนะคะ เพียงแค่กระดาษ A4 1 แผ่น กระดาษแข็ง 1 แผ่นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันนะคะ โอเคค่ะ เราจะมาเลือกกระดาษแข็งกันนะคะ ว่ากระดาษแข็งเนี่ยเราต้องการจะเป็นสีอะไร วันนี้กระดาษแข็งจะทำเป็นสีเหลืองนะคะ ก็หยิบออกมานะคะ จากนั้นนะคะ เรานะคะจะนำมา2แผ่นอย่างนี้นะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มทำกระดาษสีกันก่อนนะคะ วิธีพับนะคะ ให้เราพับครึ่งนะคะ พับครึ่งกระดาษเลยนะคะ จากนั้นนะคะ ไม่ต้องกางนะคะ คือในกางให้ดูนะคะว่าจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราจะไปพับนี่นะคะ ด้านนี้มาด้านนี้ค่ะ แล้วก็นี่เลยนะคะ เราก็จะนำด้านนี้นะคะ พับมาอย่างนี้เลยนะคะ นี่นะคะ พับมุมสามเหลี่ยมนะคะ อย่างนี้เลยนะคะ นะคะ ตึ๊บ โอเค สวยเรียบร้อยมากนะคะทุกคน จากนั้นเราจะตัดตรงนี้ออกนะคะ ด้วยกรรไกร นี่นะคะ โอเค ทุกคนคะ นะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำกันต่อเลยค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราจะทำการกางออกนะคะ จะได้ในลักษณะนี้นะคะ เราก็จะตัดครึ่งด้านนี้นะคะ ไปตัดกันนะคะ นี่เลยนะคะ นี่คนไหนตัดได้สวยนะคะ ก็จะออกมาสวยมากเลยนะคะ นี่นะคะออกมาแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าใครคิดว่ามันยังมีแบบมีนูนๆขึ้นมานิดนึงก็เล็มนะคะ เดี๋ยวไปเล็มกันนะคะ โอเค เล็มเรียบร้อยแล้วนะคะ นิดเดียวนะคะ แล้วก็นี่นะคะ เราไปเริ่มพับกันนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะทำการพับครึ่งเลยนะคะ ไปกันพับครึ่งค่ะ อย่างนี้นะคะ อันนี้นะคะก็คือว่า เราจะพับแบบนี้ทิ้งเอาไว้ก่อนนะคะ นี่เลยนะคะ จะพับแบบนี้ทิ้งไว้ก่อนนะคะ อย่างแรกที่เราจะทำนะคะ ก็คือจะเป็นชุดนักเรียนนะคะ วิธีก็คือพับครึ่งนะคะ และ ทำมุมสามเหลี่ยมลงมานะคะ แต่เราต้องพับครึ่งให้ตรงนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ เราก็ยังไม่ได้ทิ้งยังไม่ได้อะไรนะคะ เราก็พับ ทิ้งเอาไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาจัดการต่อนะคะ นี่นะคะ เราก็เล็มให้สวยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ทุกคนคะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันต่อนะคะ นี่เลย โอเค ให้เราทำอย่างนี้นะคะ ก็คือเหมือน กระดาษสีเลยค่ะ นี่เลย นี่นะคะ สักครู่นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำการทำตรงนี้ลงมานะคะ นี่ ถ้าเกิดว่ามันไม่ตรง มันก็อาจจะออกมาได้ไม่สวยนะคะ เราก็ ทำให้มันตรงๆนะคะ มันจะได้ออกมาสวยค่ะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะ พับลงไปอย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ ทุกคน นี้นะ นี่นะคะ ตรงนี้อาจจะมีโผล่ออกมานิดนึง ตรงที่ไม่สวยนะคะ แต่เดี๋ยวเราไปตัดกันนะคะ โอเค ได้เวลาเล็มแล้วนะคะ ไปเล็มกันเลยนะคะ นี่นะคะ ก็อาจจะมีจุดที่ไม่สวยนะคะ ถ้าใครไม่ชอบนะคะ ก็เล็มออกได้เลยนะคะ ไปกัน โอเคนะคะ ก็เหมือนกันเลยนะคะ ให้กางออกมานะคะ แล้วตัดตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ ถ้าตัดออกมาไม่สวยก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะเล็มออกกันนะคะ นี่เลยนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้อาจจะ มีผิดพลาดนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราก็ สามารถ แกะออกได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปพับชุดนักเรียนกันนะคะ ให้เรานี่เลยนะคะ พับครึ่งนะคะ แบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ถ้าตรงไหนไม่สวยเราก็จะอาจจะตัดออกไปอย่างนี้นะคะทุกคน จากนั้นก็ให้เรากางออกนะคะ จากนั้นพับด้านนี้เข้ามาอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ จากนั้นก็พับด้านนี้เข้ามาด้วยนะคะ ทุกคน นี่เลยนะคะ ปื๊ด ลูดลงไปอย่างนี้นะคะ ทุกคนเราก็ได้แล้วนะคะ ทีนี้นะคะเราก็จะพับตรงนี้ลงมานะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะ โอเคค่ะ นี่เลยนะคะ โอเคค่ะทุกคนนี่นะคะ นี่นะคะเราก็ได้แล้วนะคะ เป็นแบบนี้นะ ทีนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ จะพลิกด้านนะคะ แล้วพับตรงด้านนี้เข้ามาแบบนี้นะคะ แล้วก็ลูดลงไปให้เป็นแบบนี้นะคะ ทุกคน จากนั้นนะคะ ก็ให้เราพับด้านนี้ลงมานะคะ อย่างนี้นะคะ เหมือนกันนะคะ นี่นะคะทุกคน จากนั้นนะคะ ก็ให้เราพับด้านล่างเนี่ยขึ้นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ สอดเข้าไปอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ สอดเข้าไปตรงนี้นะคะ จากนั้นเราก็ลูดพับตรงนี้นะคะ จากนั้นกลับข้างหลังนะคะ แล้วก็นำตรงนี้ใส่เข้า แล้วก็พับเข้ามาอีกนะคะ พับเข้ามา พับกลับนะคะ ก็จะกลายเป็นชุดนักเรียนแบบนี้นะคะ นี่เลยนะคะทุกคน ถ้าเกิดว่านำไปลองใส่กับชุดอันเก่านะคะ ก็จะสามารถใส่เข้าไป ได้อย่างสวยงามแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ถ้านำไปใส่กับชุดก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวนะคะ เราเปลี่ยนชุดเข้าไปนะคะ แต่ถ้าทุกคนคิดว่า แบบกลัวเปลืองกระดาษหรือว่า กระดาษจะหมดแล้ว เราก็สามารถทำได้ชุดแบบนี้แค่ตัวเดียวแบบนี้นะคะ ตัวเดียวก็พอนะคะ แล้วก็เมื่อเราทำตัวเดียวแล้วนะคะ ก็เลยนะคะ เราก็สามารถนี่เลยนะคะ ก็สามารถทำแค่ตัวเดียว แล้วก็สามารถทำหลายๆชุด และสามารถมาเปลี่ยนกันได้นะคะ ขออนุญาตพับตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ให้ตรงนี้มันด้านนี้มันสั้นลงนิดนึงนะคะ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะคะ นะคะ ถ้าด้านนั้นยาวด้านนี้ก็ยาวไปด้วยเลยก็ได้ค่ะ นี่เลยนะคะทุกคน ก็เหมือนเดิมนะคะ ก็สอดเข้าไปแล้วนะคะ นี่เลยนะคะ ทีนี้ก็เหมือนที่บอกนะคะ พับเข้าไปด้านหลังนะคะ แค่ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ไม่ต้องพับเข้าไปหมดนะคะ แค่พับเข้าไปแค่ตรงนี้นะคะ นี่นะคะพับเข้าไปแค่ตรงนี้นะคะ ทุกคนแค่แบบนี้ก็พอนะคะ จากนั้นเราจะเก็บอันนี้ไป และมาเริ่มพับจุดหมายของพวกเรากันนะคะ วิธีพับนะคะก็ให้เหล่านี้นะคะ พับครึ่งแล้วนะ ให้เรากางออกแล้วนี่นะคะ ทุกคนก็จะมีเส้นอย่างนี้นะคะ ก็ให้เราพับนี้นะคะ ลงมาตรงนี้นะ อย่างนี้นะคะทุกคน ตอนแรกเราพับครึ่งแล้วนะ แล้วก็พับตรงนี้ลงมานะ สวยงามนะคะ พับออกมาให้สวยๆแบบนี้นะคะ จากนั้นพับตรงด้านนี้เนี่ยเข้ามาตรงด้านนี้นะคะ อย่างนี้นะ แทรปอย่างนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปพับอีกฝั่งนะคะ เข้ามาอีกนะคะ นี่นะคะทุกคน แล้วก็พอพับเข้ามาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำขั้นตอนต่อไปนะคะ วางแนวอย่างนี้นะคะ แล้วก็นี่นะคะทำแนวทะแยงออกไปอย่างเงี้ยค่ะ ทะแยงมุมนะคะ อย่างนี้นะคะ ออกไปอย่างนี้เลยนะคะ แบบนี้นะคะทุกคน พยายามอย่าทำให้ตรงด้านนี้ขาดนะคะ ขาดแล้วเดี๋ยวมันจะไม่สวยนะคะ โอเค จากนั้นนะคะจะพับด้านนี้ลงอย่างนี้นะคะ เราจะไปลองพับกันนะคะ เดี๋ยวนะคะ จะคู่นะคะ นี่นะคะ ได้แล้วนะคะ แล้วก็จัด ทรงให้ดีๆนะคะ สวยๆเลยนะคะ และพับด้านนี้ลงไปอย่างนี้นะคะ ชึบ อาจจะใช้เวลาเยอะนิดนึงนะคะ นี่นะคะทุกคน แต่ว่าถ้าทุกคนสามารถ ลด มุมทะแยงได้นิดนึงก็ดีนะคะ มาต่อกันเลย ทีนี้นะคะ ชุดนักเรียนตัวน้อยของเรานะคะ ก็จะสอดเข้าไปด้านนี้เลยนะคะ ถ้าทุกคนเห็นว่าอ้าวชุดนักเรียนน้อยของเรานะคะ ติดนะคะ ก็ให้เรากางออกนะคะ อย่างนี้นะคะ แล้วทำอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ อยากให้ชุดนักเรียนน้อยของเราติดเข้าไปอย่างนี้นะคะ ก็ให้เรา ค่อยๆเปลี่ยนแบบไปทีละนิดทีละหน่อยนะคะ นี่นะคะ ทุกคนอย่าพยายามทำแบบนี้นะคะ ทุกคนต้องพยายามทำให้เสื้อโค้ทเนี่ยสามารถสอดชุดนักเรียนเข้าไปได้นะคะ นะคะ เมื่อกี้ชุดนักเรียนเราถึงได้แค่ตรงนี้นะคะ หมายความว่าเราก็ต้อง เลื่อนเสื้อเชิ้ตไปนิดนึงนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงมุมนี้นะคะ แล้วก็จะเลื่อนไปนิดนึงนะคะ เพื่อให้น้องชุดนักเรียนน้อยของเราเนี่ยสามารถเข้าไปอยู่ได้นะคะ นี่เลยนะคะ นี่นะคะ ก็เปลี่ยนแบบนิดนึงนะคะ โอเคนะคะคอก็เริ่มกว้างแล้วนะคะชุดนักเรียนน่าจะเข้าไปได้แล้วนะคะเราไปลองกันนะคะ ค่ะถ้าเกิดว่าใส่ยากนะคะให้เราใส่จากด้านนี้นะคะ แล้วทำให้ชุดนักเรียนขึ้นไปโผล่แบบนี้นะคะ อย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็เริ่มได้แล้วนะคะแต่เหลือแค่ ทำให้ชุดนักเรียนโผล่ขึ้นมาได้อย่างสวยงามสำเร็จรูปนะคะนี่เลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะทุกคน ก็เสื้อก็เสร็จเป็นอันที่เรียบร้อยค่ะนี่เลยนะคะก็จะเหมือนอันอื่นๆแต่ว่าเสื้อเหลือขั้นตอนหนึ่งนะคะก็ให้เราพับด้านนี้นะคะเข้าไปนิดนึงนะคะ นี่นะคะ เราจะได้ตรงนี้จะได้ไม่ใหญ่เกินไปนิดนะคะ ตรงนี้เยอะไปนิดนึงนะคะเดี๋ยวเราจะไปทำตรงนี้กันนะคะนี่นะคะ โอเคจากนั้นนะคะเราจะไปค่อยๆพับด้านนี้ลงนะคะ นิดเดียวพอนะคะ นะคะนี่นะคะ เราก็ได้ชุดอัน กระจิตหนึ่งของเราแล้วนะคะนี่นะคะอันเล็กนิดเดียวนะคะนี่นะคะแต่ก็พอใหญ่อยู่นะคะ แล้วก็จะวางชุดไว้ก่อนทีนี้ อีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวเราจะมาทำกระโปรงกันนะคะกระโปรงนะคะก็ให้เราพับครึ่ง นะคะเดี๋ยวเราจะไปพับน้ำครึ่งกันนะคะต่อไปให้เรากางออกแล้วพับด้านนี้นะคะมาชนกับเส้นกลางนะคะ นี่เลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสวยไหมคะ ทีนี้นะคะยังไงต่อคะก็ให้เรากลับด้านนะคะจะเห็นเส้นกลางนะก็ให้เราทำอย่างนี้นะคะแล้วก็ ปุ๊บอย่างนี้นะคะ ชวบ นี้เลยนะคะ ขออีกทีนะคะตอนแรกเราอยู่แบบนี้นะคะทุกคนจะไม่มีเส้นตรงนี้นะคะให้เรานะคะนำตรงนี้นะคะออกมาอีกนะคะ จากนั้นนะคะค่อยๆบีบตรงนี้นะคะแล้วก็บีบขึ้นไปแล้วรูดตรงเส้นนะคะเราจะทำอีกด้านให้เหมือนกันเป๊ะเลยนะคะนี่นะคะ นำมาชนกันนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนจากนั้นนะคะกลับหลังนะคะ และพับข้างบนนะคะลงไปอย่างนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ต่อไปให้เราทำอย่างนี้นะคะ กางกระโปรงออกนี้นะคะ แล้วก็ บีบตรงนี้นะคะ ทีนี้นะคะ ก็ให้เราทำอีกด้านนะคะ ให้พอดีกันนะคะ ไม่เอาไม่พอดีนะคะ ไม่พอดีมันก็จะแบบด้านนี้ยาวด้านนี้สั้นอะไรอย่างนี้นะคะ ไม่เอานะคะ เราจะเอาสวยๆนะคะ ก็สามารถทำให้พอดีเป๊ะกันได้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ พอดีเป๊ะนะคะ ก็คืออย่างเช่นด้านนี้เรากะระยะได้เท่านี้อีกด้านนะคะ แล้วก็ควรจะกะระยะให้เท่ากันอย่างนี้นะคะ แล้วก็ลูดเลยนะคะ ถ้ากะเท่ากันแล้วนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวก็ไปเริ่มทำกันนะคะ นี่เลยนะคะ อันนี้คือใช้เป็นกระดาษแข็งอันหนึ่งนะคะ แล้วก็กระดาษ แบบ A4 ธรรมดาอันหนึ่งนะคะ มันก็จะ พับยากนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นสองกระดาษมาปนๆกันนะคะ ทุกคนเราก็ได้แล้วนะคะ ทีนี้เราจะนี่นะคะ พับตรงนี้ลงมาอย่างนี้นะคะ เหมือนตอนพับปกเสื้อนะคะ นี่นะคะทุกคนนี่นะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้ไม่ต้องชนกันนะคะ ก็แค่พับแบบนี้เข้ามานะคะ นี่เลยนะคะพลิกด้านแล้วก็ได้กระโปรงแล้วนะคะ ที่นี้นะคะ ตอนนี้ยังพอมีรูสอดใช่ไหมคะ แล้วก็ สอดกระโปรงตัวน้อยของเราเข้าไปได้เลยนะคะ ไปรวมกับเสื้อนะคะ นี่นะคะ เราดึงเสื้อเอาไว้นะคะ กระโปรงตัวนี้บานมากเลยนะคะ กระโปรงบานค่ะ โอเคนะคะ นี่นะคะทุกคนก็ นี่นะคะก็สามารถดึงเสื้อขึ้นมาอย่างนี้นะคะ อย่าพยายามให้มันหลุดแบบนี้นะคะ สามารถปิดเสื้อโค้ทกลับมาได้เลยนะคะ ก็ต้องนิดนึงนะคะ เพราะว่ากระดาษนุ่มกับกระดาษแข็งอาจจะไม่เข้ากันเท่าไหร่นะคะ แต่ว่า ก็อาจจะพอใช้ได้นะคะ ถ้าทุกคนคิดว่ากระโปรงมันใหญ่ไปก็ให้ลดขนาดของกระโปรงลงมานิดนึงนะคะ ก็จะได้เป็นกระโปรงที่เหมาะสมที่จะสามารถใส่เข้าไปได้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตลดนะคะ เพราะว่าอันนี้ใส่เข้าไปไม่ได้เลยค่ะ ขออนุญาตลดขนาดกระโปรงลงนิดนึงนะคะ โอเค ขนาดกระโปรงน่าจะ เท่านี้ก็น่าจะ ดีแล้วนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็พับเหมือนเดิมลงมาอย่างนี้นะคะ เราจะไปเริ่มกัน เราจะไปลุ้นนะคะว่าใส่ได้ไหม ว้าวค่ะทุกคนใส่ได้พอดีเป๊ะเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ใส่ได้พอดีเป๊ะเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ถ้าใครไม่ชอบให้มันยุกยิกไปยุกยิกมาก็ติดกาวได้เลยนะคะ นี่เลยค่ะชุดกระโปรงของเรานะคะ สวยมากเลยนะคะ ทุกคนแต่ในวันนี้ก็หมดเวลาไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้แล้วและอย่าลืมไปลองทำกันด้วยนะคะ นี่เลยนะคะ ก็ทำเป็นหลายๆอันเป็นกลุ่มอย่างนี้ได้เลยนะคะ แต่ในวันนี้ก็หมดเวลาไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ